สบายดีย้ำนเซลอันนี้คือผาพมุมสูงที่เท่าบินโดรนเฮ้ทุกคนจดือบ่งนะอันนี้เขาอยู่กลางเซบังเหงทุกคนเลยถ้าว่าฝนตกฟ้าลงนี่พายุมาเนี่ยเท่าเสร็จเลยเด้ทุกคนเลยนี่โอ้ถือว่างามเลยทุกคนเลยนี่เป็นผาชินปูนเลยตั้งแต่พุนมาได้ทุกคนเลยพุนอะ่ะตั้งแต่พุนมาอุย้ยงามงามเลยนี่กลางเซบังเหงทุกคนเลยทุกคนเบิ่งกันนะ อัน,นขี้หินนี่ถือว่าหลายเลยเอามุ้งเดียวนี่ถือว่าพ่อเลยนี่ขี้ทรายก็ยั่วทันขี้ทรายถ้าจะเฮ็ดอันเฮ่นเฮ็ดซรายนะนี่นี่น,น,น,นี่โอ้ยงามเลยเต็มหมดเลยเลยพวกอันขี้หินแหนี่อันนี้คือจุดที่จะเฮานอนนี่แต่พูดกับเป็นผ่าเลยนะแต่ว่าน้ำเซ็งบางเฮงนะมีแต่มงนั้นแน่นเลยนี่คื้นขึ้นน้ำมันก็บมีเชือกมาคาด,าดวังกับน้ำกับเพีงแหวนนึงนะบาได้ลึกด้วย เมืนะ่อคืนนี้เ้าวก็หาเสื้อมองอยู่นี่ดําป่ามากินอยู่นี่นะคักได้เขาเนอนนี่ก็เขานอนเอาเบอร์ไคมาปลูกแล้วการเอาเปยมาทับบอกว่าท้า่มีวงแขนเปย์ด้นี่นี่นั่นนอนนี่เ้ยท้าน,านี่พาห่มพื้นหนึ่งโอ้ที่ว่าเย็นได้กันมาอยู่ฮ้อนบ้านท้าเนี่ยโอ้ยนอนไม่ได้แล้วมันหอนท้าน,นี่สบายสบายแล้วนี่แมาต้อง,องกันอยู่ รถสามคันวิธีเหล้านี่ไอซีหอมโซนอโบตเหล้นี่นี่ทุกคนนะทั้งพุ่นนี้เป็นผ่าเงียบพุณนนะพุ่นเลยผ่าจนนี้กับฟ้าเี่บางเกงฟอนนี้กับเงียบคุณนะพุ่นเลยเงียบเลยนะโห้ืี่ว่าตื่นเมื่อเช้าปุ๊บแล้วเราได้ยินเสียงนกหองอยู่ฝั่งนั้นได้เสียงเซลเซลเซลเลยคุณนะเมื่อคืนนี้ พี่น้องสุดเผาบรูมาหาเสื้อมองเด็กน้อยเล็กๆโอ้ยก,กระเจ้าหาจินทตอนนี้เต็มอยู่เลยโอ้โม,โมนนะทุกคน sınız. มาแถวนี้ได้เฮาหนึ้อเฮาได้บรรยากาศแต่ว่าสัญญาณเน็ตกับมีมี่ดอกแต่แถวนี้ก็ไฟฟ้าไซสกับม่มี่แต่ว่ามันคักในการที่เฮาอยู่แบบธรรมชาติแล้วมันโอ้คือว่าได้การน,นนะปะสับพูี่มักแบบนี้เปไ็นไรฝันยังไงเมื่อคือนนี้อ้จิง๋งไม่ได้ฝันเลย นอนรับคักได้บรรยากาศเนาะอ๋อการดี่ต้องใช้อะนพล่มต้องใช้แอร่แอร่ธรรมชาติยิเยอออืคืนอะไรแงคอแหบๆบะทุกนอนรับมันฝันยังคืนนี้ฝันดีได้เมื่อคืนเลยอ้าวนอนฝันดี ว่านอนนั่นแหละกีหินนี่ก็คักคือกันเนาะเออได้ฟิวเนาะได้ฟิวอ,อ,อ,อืมอเคคนาะกินว่านอนโซฟาอ๋อเพราะคนในเมืองคือเจะนอนโซฟาแล้วนอนกีหินเอาเบอร์ไข่ปูแล้วกันเอาเอาันนี้นนอนย่างอันเอินว่าอย่างนี้เป้เนีเเเ่เอาปีมาปูอีเพิ่มนุ่มดิแต่ก็บนุ่มได้แหละโอ้ยเป็นนุ่มเนเออนอนแบบกายภาพบำบัดพวกกายภาพบำบัดมานอนนี่ดีเลยแหละ เจ็ดของแทนนี่คือบรรยากาศยามเช้าทุกคนเอ้ยนี่ที่นี่ก็บินโดดเธอทุกคนเดืเบึงเลยโอ้ยคือนสีคักนะเราต้องมีอย่างหลายเลยย่ามนี่นี่เอาผ้าก็ได้เมียผ้าก็ได้นะเพราะว่าอากาศมันหอนแต่มะหนาวสุงที่ประมาณสักอ่า เพลงขึ้นไปแล้หนาวหน้าหนาวสลับกันยังป้าเท่านี่มีเปี๊ยหนึงแล้วก็มีพะห่มคือจบได้อันปูกันทุกคนน,นี่แหละนะน,นี่ละตะวันเอามาฝากอได้ถ้าว่ามีอาหารของปูดะปะกูอันนี้อ๋ออันนี้นี่คือเซือได้ สองอันเนาะแม่ละสองสิ้นลำภละไอ้เกียร์มาเวลาไปป่าอืมจะไปอยู่ที่ป่ากัฮะไปอยู่ทีไปอยู่ไปแถวแถวชนบทเนาะมักไปแคมปิ้งอืมแคมปิ้งเราไปเออแต่ว่าโซนไ่บลได้เหตุคลิปมีแต่ไปแคมปิ้งอืมมักไปนอนคือกันแขวนเปลนอนอืมบรรยากาศโอ้ตื่นสมาจิกกาแฟแบบว่าอเออพักสุดเลยอืมนี่มันจุดได้แต่สองอันเท่านี้น้อยเนาะมันน้อยสิสร้างไม่อยู่ อ๋ออ mm. oh, ุปกรณ์น huh. oh. uh ี่เนาะนี่โอมีน้ำพักพร้อมนี่โอ้น้ำฟักสงสัยซื้อสชปปนอตลาดเชปปุลไหเชียวโขมวันหนึ่งสดอืมโอ้นี่ได้เอาโรเดอร์เอาเถอะเดี๋ยวเพื่อจะได้ฟิวอันะกินกาแฟนี่ยำสาวๆนี่ได้แล้วนี่อารมณ์บรรยากาศยำสาวนี่เนาะเนาะขากันนี่นอนเนาะ สีนอส้องหองเาแซวคักเนาะบนห่อปูเนาะเบือไข่แล้วไข่ตัวห่อปูนอนนั่นแหละอืมต้องตัตดมันหลายเขาต้องกินข้าวก่อนเก้าโมงเพราะว่าทรงเก้าโมงนี่แดดมันสีฮอนเลยทุกคนเลยนี่คือตะเวนเริ่มขึ้นเลยเนีอันนี้คืออันกินด้าวได้นี่มีปลาแล้วทุกคน เอพุ่นหาห่าแหละเอาเกือบเป็นใหญ่มั้เอี่นะครับมองเกืออ๋ออันนี้อันนี้เนี่ยแม้นชีโกเฟ่เขาบอจิบมั้งบอจิบเนาะอันนี้แม้นผักกุ้มนี่ผักกุ้มนี่เอาไว้ให้ส้มเด้เพราะว่าเ่าต้องไปต้มกับประมาณสักสามหรือสี่น้ำเด้อันนี้ตอนกินตอนนี้มันไหวขมผักกุ้มหลายแทนนี่ มีน้องสภาพบรูด้ยก็เจ้าไปโซนนะน่อ่องก,กระเพ้าไปแล้วแล้วก็ไปหาซ่อนเขาแนะมีสวิง่พร้อมปีนทนะบ่าปีนขึ้นทันบ้าไอสิหอมไปเอาปีโก้จากได้ปีโก้ก็ได้โยกโก้เลยเนาะ,ะนี่คือ อาหารเซาซูเฮาเล็กน้อยอันนี้เฮาอยู่ในฟิวเฮาก็เลยจี้เขาจี้นี่ว้าวิ่งเข้าท้ายเลยแรบบิทธรรมดาอันนี้กินเฮาจีไดฟิวเนาะแม่งจิ้มตัวหิวเนาะเฮาจะ่าตัวหิวเข้าเลยบําบัดหิวยีไดฟิวทุกคน มาวันนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันได้กับบรรยากาศผู้คนกับมักจิบกาแฟยำแซวเบิง่งผู้เบิ่งผาเดี๋ยวค่อยจี้เขาจี้นี่กันถือว่าคักละหายเลยได้นี่กินกับเนาะเดี๋ยวกลัวยโอ้ยจำชิกินแล้วเดี๋ยวกลัวนี่กันกัดต่อยต่อยเฮ้ยได้ให้ไม้นู้ไไร แกงอ๋อนกเมยโอ้ได้ฝันฝันตัวหนึงแกงเสื้อหมูเสื้อไก่้เสื้อพวกป่าอันนี้จะประเภทประเภทมันมันมแกงเสื้อซีนมันมันเนี่ยแกกันนะแกะกันสะบุคุนมันูจักที่สะบุคุนมันพวกเก็บตองเก็บใส่นี่อ่าแม่เนาะกินเนี่ยแกะไปป่าไปดงนี่กินอันนี้หิวเขานี่อพอได้แกแ้ไข่ได้ไปดับป่าพอาะเลยหิวเข้าตัดกิโล เอาถือว่าเอาตลอดได้ได้นะถ้าว่าจะมือกินข้าวจะเฮิร์ดเนี้ยมือกินข้าวเนี่ยเคยชอบเฮิร์ถือว่าขน้องร้อยอ่ะปวดปากลาฝีมือบาตุกบาดดีโอ้ยตุกอีทีเล้าเนาะคืนนี้กินชิมือบ้านดองสายบ้านหนาเตยน้าเตยถ้าเพ่งกีฝีมือบาตุกก็จะไปไปอีทางกับบุยักษ์คะแนนจ่ดอกตัวเขาขวับเขาขวับไปก่อนใหงไมนฟุดเห่านี่นอนเฮิร์ดีดีมีมักนะแต่ว่ามักมากมดิเนี่ยอันฝนคือกัน อยู่บ้านดีปุณิไปนอนป้านอนดงโอ้ยรถกระคาแต่อย่าไปจกไปไักมันเฟยตัวไหนข้อมักทุกคนนี่ยข้อมักคนมันมีคือกันเลยไปไเลิกแข่งๆนะนี่แข่งอะไอรอรีออกรออออกรอบๆเนาะกรอบๆเสียน้ำใจผู้ปิ้งเออเอาอันนี้เอาเามือกันคมมบนบางบวงกินได้มบนบางบวงทุกคนเข้าว่ากินข้าววันวนี่ ขึ้นแช่เป็นทินเนาะป่าไหนไหนเออทั้เสียทั้งป่าว่ะเออเออวันนี้รถอันรถอันนั้นก็คือกันเขาเขาถึอได้คันเขาว่ารถอันแก่บรรทุกหนักๆรถของเวียดนามนะใช่นะแก่ไหมว่างั้นเลยเขาว่าใช่แล้วแก่ใช่แล้วไหมบัดจุเฮาเพราะว่ารถใช่แล้วรถและก็ยังมีแช่อยู่จุมเฮา บันนี้รถทีเดิสุภาพร้อนเลยหวังรถแซ่เขาว่าแซ่แช่ในภาษาเวียดนามเนะรถเแนะเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะเอาเราอยู่เจ้าอยู่บ้านได้ไมบ้านกระดอไปหาควายนี่ได้เห็นบุควายท่านเห็นหรื่เห็นควายอีกตัวคุยฮะสี่โตสีโตเลยสี่โอ้โถ่เห็นมันเลยบเห็นหมดเลยบอมันหากินแถวนี้แหละเคยหากินแถวนี้อ่ะ มันอยู่แถวนี้แล้วเดี๋ยวม่ทันเห็นมันฮอน์มันเทอร์มอุณหภสนตามปลาตามดงเจ้าบ่ได้เอาไปพูบ่ลยจะปล่อยเลปล่อยมันเ่ปล่อยปล่อยตลอดเนาะปล่อยปล่อยยามนี่เด้ดหยามมันเออยามเฮ็ดไฮเฮ็ดโซนแล้วเขาเลี้ยงอืม

เออควายบนเที่บนแม่เที่แต่ผมบระทันเห็นเนาะควายบุเฮนควายบุเฮนเอาป้าเนี่ยเอาเด้อใช่ยิ่งจ้โอ้เด้อน้ำสะอาดได้เนี่ยแหละเด้อหัวเสือขอบใจขอบใจเดกลยโอ้โหเด้อในเมื่อยหยันเมื่อยมีน้ำกินขอบใจเลูกไปกระซอคนนี่บ่เออปลาหยางเลาะตามที่บางเหงนี่นะขึ้นไปก็บอกควายเนี่ยมันอยู่แถวนี้เลยมันอยู่แตม่ผมตามเงาเนี่ยมันหอนเด้ เพราะว่าควายเพื่อนนี่แถวๆนี้เนี่ยเขาเจ้าจะป้อยตั้งแต่เดือนสิบสองมานะแล้วเข้าแล้วน้ำป้อยเลยเนี่ยป้อยพอแล้วเดินหกพอแล้วเขาจะไปหาเอาทรงเขาเจ้าตกกาตกบุ้งพอแล้วนี่ทงสักเขาให้นี่ได้แถวนี้ได้ทุกคนเลยนี่เอาเฮามเมื่อก่อนได้ทุกคนเลยบัตรีนได้นี่นี่สัมปะรดเขาก็เรียบร้อยหมดแล้วนี่สำคัญก็คือขี้เงินที่เขาเผาที่มัดเทาบนสภาพเดิมคือเก่านี่เอาเฮามเมื่อก่อนบัตรี้ทุกคนเลยนี่คือเขานอนกลางเสื้บังเถงนะแต่ทรงนี้เขานอนได้เนื่องจากฝนมีทันตก แต่ว่าถ้าเดินหน้าวิทยุวงการไปแล้วอ่ะเยอะอะไรอัตราการเสี่ยงสูงที่จะนํปาป้าเลยลากมาอ่าเสี่ยบางเฮงนี้เกิดจากผู้ไหนอยู่กวางจีก็ได้กวางบิงเนาะกวางบิงไหลมาสู้กวางจินะครับไหลมาเจอบ้านเฮาภูแล้ตกคกองภูแล่นี่สาขามันก็ได้หราเฮาเมื่อก่อนมาที่ทุกคนเออคอมมุกความเจือที่ตามกิจกรรมจ้ำเซาเซนี่ยเฮาไม่ได้มีเพื่อทุกคนเบืองหลายนะ เนื่องจากว่าเ้าไม่ได้ไปเสื้อมองเลยทุกคนเลยนอนนอน,นอนเฮ้่มบนไดบรรยากาศนอนเอาฟิวทุกคนเลยนะมาจี้ข้ากินขอบคุณเจ้าที่ตามห้องมือกัอนทุกคนายบายทุกคน